สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ มื้อนี้ มาเที่ยวบึงกาฬนะครับ ก็พอดีมากินข้าวแลงนะครับ ก็แวะมา ร้าน พี่ชายครับร้านครัวปอแก้วนะครับ
เอาจะบอกผิดไปเลย สู่กับสูงกันเลยว่า แต่เราตายสิ่งเราเก็บไว้ให้มันหลายก็สิ่งตัวเฮ็ดน้ำเพิ่น
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่รู้
ปลาค่ะเนื้อปลา
ปลาโจกปลาโจก
ปลาโจกนะ
ปลาโจกนะคะสดๆเลยนะคะ
ปลาโจกเขียว
อื
ปลาโจกตัวนี้ตัวกิโลครับ
ม
พี่ปอ
ตัวนี้น่าจะ4.6 โล ตัวนี้4 โล
ปลาตัวนี้4 โล 6
4 โล
ครับ
เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ
ผมจะชิมอีกแล้ว
ครับดูนะครับ
กลับกล้องกลับด้านกล้อง
ปลาโจกนะเนี่ย
ครับ
ข้าวให้
ครับ
อร่อยครับ
คุณลุงบุญเพ็ง
เออสั่งในไลน์สั่งในไลน์
มึงส่วนกูไปยังสองคนพอลูกนี่อยู่บ้านบ่ไปเนาะ
มาแล้วครับพี่อ๋อ ดูครับดูพี่ชายผมจะกินให้ดูนะครับ
ปลาแล้วครับ
ปลาโจกครับ
ปลาโจก
ปลาโจกนะครับ
ปลาจกหรือปลาโจก
โจกโจก
ปลาโจกนะครับ
สระโอ
ปลาโจก
ทอดกระเทียม
เอาทางใดเนี่ยจะตาทางใดเนี่ย
ไม่ขอสตาร์ท
ไก่ย่าง
เอ๊ะ
ก้างใหญ่
ฮะ
นี่ตรงไปเลย
แนะนำนะครับร้านนี้ครับ
ก็ตรงไปอย่างเดียวเลยเนาะ
ผมมาทุกวันครับ แต่บางวันไม่ได้นั่งเพราะโต๊ะเต็ม
ไฟแดงสอง สองแยกมัน
แนะนำครัวปอแก้วอาหารตามสั่งก็มี อร่อยเด็ดเฮ็ดด้วยปัญญาครับสุดยอดมากคนนี้ครับเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
ผมจะแอบไปดูพี่เขาทำกับข้าวนะครับตอนนี้ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายเปล่าครับ แอบตามตูดไปนะ <laughs> ตามเข้าไปดูในครัวนะ
เข้ามา เห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นซาวแท็กครับอีสานเลยครับตอนนี้ เบาเล่าเด้อครับเด้อ ขอโทษอภัยนะครับที่คนฟัง
เอา เอาเมนูไว้ไหนล่ะเมื่อกี้
อีสานมาอะไรนะครับ
เอาพอได้เขียนในโทรศัพท์ เมนูหมกหม้อ
หมกหม้อ
ทอดโครงปลา หมกหม้อท้องปลาแล้วก็ต้มยำ
โอเค
กลาง
ครับผม
วันนี้จะทำ4 เมนูยำหัวปีถั่วพูด้วย
โอเคครับ
อันนี้ก็จะเป็นปลาตัวใหญ่ครับปลาตัวใหญ่
ครับ โอ้นี่คลังอาหารเลยครับเนี่ย
ปลาจุครับผมปลาจุ
นี่เป็นตู้อาหารเลยครับตู้อาหารสดนะครับเนี่ย ปลาแม่น้ำโขงบ่
ครับผม
โอ
ปลาจุเขียว
้ อาด อันปลาเพี้ยบางนึงนี่ใหญ่สนิทเนาะแม่นบ่
หนักกว่า
ปลาตัว
ข้างล่างข้างล่าง ที่เป็นเมนูต้มยำครับผม
เมนูต้มยำ
เอา
เตรียมฝานคาใส่ต้มยำเด้อ
เตรียมวัตถุดิบ
มีลาบอยู่บ่
บ่มี มียำ
ครับ รับเลย
เสร็จครับวัตถุดิบนี่คือข่า
ครับผม ครับ
เข้าไปเลย
อืม
หอม เพราะต้องใส่เพราะมันคือหอม
<laughs>
อันนี้ก็คือใบขิว
อืม ครับ
ก็คือใบผักขิว
ครับ
อันนี้กะเพราครับกะเพราไม่เผ็ดเท่าไหร่
ครับผม
ก็อยากได้กะเพราเผ็ดแต่มันไม่มี
ใส่คล้ายๆต้มโคงเนาะ
แล้วตะไคร้ผมเนี่ย
<laughs>
มันตะไคร้ไปใส่วะ
ขอโทษอภัยนะครับสำหรับซาวแท็กครับคนที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะครับมันก็จะมีไทยผสมอีสานด้วยนะครับ
ยังมี เจอแล้วเนี่ย
ตะไคร้เนี่ยไม่ได้มาจากสวนนะครับอันนี้สั่งมาจากห้างเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหของห้างหมดเลยครับ
ของห้างเลยนะครับ
ของห้างครับผม
<laughs> เป็นของที่พังแล้วใช่ไหมครับของห้างเนี่ย
ใช่
โอ้ฝีมือครับดูครับวิธีการหั่นนะครับ เอ้ยอย่าไปหลงเอาเล็บด้วยล่ะแต่คงยังไม่มีวันหรอกเพราะว่าเขาเก่งแล้วครับพี่ชายผม <laughs> ชำนาญแล้วครับ
ก็เสร็จแล้วครับผม
โอ้ได้แล้วครับเนี่ยครับโอเค
ผ่านเข้าไปแล้วครับ
ก็จะได้เป็นเมนูแล้วครับใกล้แล้วครับ อืม ครับใกล้แล้วครับ
เกลือครับผม
นี่เกลือนะครับผม
อันนี้ผงนัวนิดเดียวครับผมก็อร่อยได้ครับ
อันนี้ผงชูผงนัว ครับผม อันนั้นคือน้ำปลาร้าใช่ไหม
มะขามครับ
มะขามเปียกโอ้โหใช่ใช่ใช่ต้มโขงนั่นนี่
ต้มน้ำโขง
ใช่ไหม ถ้าผมเดาผิดนะเดาถูกนะน่าจะต้มโคงเพราะว่ามันมีกะเพราไง
มีอย่างก็ว่ามีสองอย่างเลยวะ
มียำ หมกหม้อท้องปลา
อืม อันนี้ต้มโคงนี่เป็นเมนูหลักเลยครับใครมาเนี่ยเขาต้องสั่งนะครับลูกค้าต้องทุกคนต้องสั่งครับเพราะอร่อย
เดี๋ยวจะมีเมนู ท้องปลาด้วย
ที่จริง ก็สิมีหลายเมนูแหละเนาะแต่ว่าหันขอทายเมนูเดียว
เดี๋ยวจะเชื่อมกันนะ
อันนี้คือจะทำเมนูทอดโครงปลาโจกบัก
แมน
สำหรับเอาไว้กับแกล้มนะครับนี่เพราะว่าทอดกรอบๆกินได้ทั้งกระดูกใช่ไหมครับพี่
กับแก้ม ครับผม
โอเค
เมนูนี้ยำ
จากนั้นมันก็บ่ตกสั่นหรอก วิธีการปรุงครับดูครับเกลืออย่างเดียวแล้วก็
รสดีรสดี
รสดีนิดนึงแล้วก็
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่นะครับ
ตรงนี้น้ำมันหอย
ผงกะหรี่ที่อยู่ตามตลาดใช่ไหม
ใช่
น้ำมันหอย
ตามเสาไฟ
เอาไฟนะ
นัวนิดนึง
นวลนิดนึงนะครับ
ซอสเขียว
ซอสเขียวอันนี้ไม่หวงสูตรนะครับ
ครับ ใช้มือครับผม
ใช้มือ
ใช้มือเลย
นี่เขาเป็นระดับ
ครับ
ภูธรเลยนะครับเป็นระดับจังหวัดแล้วครับเนี่ยเชฟคนนี้นะครับ
เราเลือดแตกนะครับ
<laughs> ก็ทอดไปนะครับทอดไป
เครื่องมันหมอแล้วหมอค่ะมีปลาตัวใหญ่อยู่
อันนี้คือปลาคังใช่ไหมจะมาต้มยำใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นส่วนหัว
อืม อืม
อันนี้แก้มมันนะครับแก้มปลา ไม่ใช่แก้มมัน
หม้อนี้เท่าไหร่ครับพี่
หม้อนี้250
โอ้
ครับราคาก็สูงพอสมควร
ถือว่าโอเคนะครับรา คาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ดูวัตถุดิบครับวัตถุดิบเขาของจริงนะครับ
ครับ
ปลาคังนะครับเนี่ยปรากฏคังใหญ่นะครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ดูครับเนี่ย
ต้องลวกก่อนนะครับ
ครับผมอันนี้ต้องลวกก่อนใช่ไหมครับ
ต้องลวก
โอ้ มีสูตรนะครับไม่หวงสูตรนะครับพี่ปอเขาไม่หวงนะครับ
ไม่ห่วงครับผม ลงหม้อเลยครับผม
ลงหม้อเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ชิมด้วยนะครับผม ไม่ได้ชิม
รู้เลยว่าอร่อยใช่ไหมครับ
ครับได้กลิ่นรู้เลย
โอ้โหทำไมแบบ เขาเรียกว่าสัมผัสด้วยผิวหนัง
ครับ แล้วก็จะเป็นเมนูหมกหม้อ
หมกหม้อ
อันนี้เป็นเมนูที่ลูกค้าสั่ง
นี่นะ
ใช่
โอ้โหต้องชำแหละปลาใช่ไหมครับเนี่ยโอ้
อ้าวก็ปลามันหมดแล้วก็ต้อง
มันไม่ใช่ตัวเล็กนะครับมันใหญ่มากดูแขนผมยังใหญ่กว่าแขนผมนะครับเนี่ย อุ้ยไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ดู ดู เราฝ่ามือเทียบเลย หัวมันนะเท่าฝ่ามือผมนะครับแล้วตัวมันนะครับดูดิ ตัวนี้
อันนี้ผมจะเอาเนื้อออก
เอาเนี่ยออก ดูวิธีชำแหละนะครับ ทำง่ายๆนะครับ อืม อืม อืม
โอเคไหมครับ
โอ้สวยสวยสวย อืม
ดูเนื้อครับเนื้อจะขาว
โอ้ใช่ใช่ขาวขาวจริง
ก็เอาโยนลงไป ส่วนตัวนี้ผมจะใช้หมกหม้อ
อืม ก็เมนูนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
200ครับ
สำหรับปลานี่คือปลา
ปลาจุก
โจกนะครับ
ใช้หมกหม้อครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะ4 โลกว่าเกือบ5 โล
เป็นราคาที่ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย ถึงพันไหมครับตัวนี้
พันอยู่ครับ
อ๋อแต่พอทำมาทำเป็นหมกนี่ก็ราคาเท่าไหร่ครับหมก
ก็200 บาท
200 บาทก็โอเคนะครับ โอ้ยนี่200ก็เอาเถอะเพราะว่าพี่เขาเอาตรงท้องปลานะนี่เนื้อท้องส่วนท้องปลาที่ส่วนที่อร่อยที่สุดเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โหย
เก็บไว้ก่อนครับผมยังแร่ไม่หมดเพราะว่าเนื้อแร่หมดไว้จะไม่ดี
อืม ครับผม
ทำให้เห็นเลย
อ่า ต้องไปลวนอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ลวกหน่อย
ไปลวกนะโอเคครับ
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละครับ
อันนี้เครื่องหมกหม้อ
อืม มีข่าตะไคร้ใช่ไหม
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง
อืม อืม
ครับ แก๊สเลย
อืม
คนเลย ให้มีกลิ่นไหม้ซะหน่อย
อืม ให้มันมีกลิ่นหม้อหน่อยนะ นะพี่นะโอเค
ให้มีกลิ่นพริกซะหน่อยครับผม
อันนี้ก็ไม่ต้องชิม
ไม่ชิมครับผม
เราสัมผัสผิวเอา
อันนี้ผงนัวนะครับ
ใส่เยอะ
แค่นั้น
ใส่เยอะก็อร่อยเยอะใส่น้อยก็อร่อยน้อย
อันนี้น้ำปลาร้าหรือบ้านเราก็เรียกปลาแดกครับผม
อาจจะบอกยี่ห้อก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้ยี่ห้อไม่ใช่ใช้ขวดของท่านบุญมาครับผม ก็ใช้น้ำ ใช้น้ำซุปปรุงครับ
อันนี้จะเป็นผักอีตูนะ
อีตูต้นหอมผักชีลาว
ต้นหอม โอเคครับผม
นี่ครับเสร็จ
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
เสร็จแล้วครับผม โอ้ เย็นหมดแล้วป่านนี้ครับผม เอา นี่
ต่อไปเป็นเมนูยำถั่วพู
ผงนัวครับ ยำถั่วพู
โอเค ถือว่าทำเร็วนะนี่
น้ำกระเทียมดอง
ไม่ถึง10 นาทีทำไป 3-4 เมนูครับ โอ้สมแล้วเป็น
ปลา
ฝีมือครับสมแล้ว
น้ำซุปครับผม
กุ๊ก
เป็นน้ำมะนาวครับผม
แต่ก่อนเนี่ยเคยถามอะไรเคยเห็นอยู่โรงแรมไงบ่ครับเป็นเชฟไงบ่
เคยอยู่ไอ้แชงกรีล่ามาครับผม
โอ้โห ตอนนี้ยังอยู่ไหมครับโรงแรมนี้
แชงกรีล่ายังอยู่เหมือนเดิมครับผมแต่ผมไม่อยู่แล้ว
โอ้ เดี๋ยว
แชงกรีล่าโรงแรมก็มีแค่อาหารบางอย่างครับ
โอ้
แล้วไงมันก็ไม่เหมือนกันครับผม
ดูครับพี่เอ้ย
นี่ก็มีการดัดแปลง โรงแรมใหญ่ก็ยังทำไม่ได้เหมือนขนาดนี้ครับผม
ดูครับดู เดี๋ยวก็จะเอาวัตถุดิบมา
วัตถุดิบก็คือหมู
หมู อันนั้นก็ปลาทอดกันกำลังจะได้แล้วนะครับ ปลาทอดนะ
ปลาทอดก็ทอดไปเรื่อยๆครับผม
ทอดได้
ก็ลวกเลย
โอ้โห คือตอนนี้เนี่ย
จะได้พร้อมๆกันทุกเมนูครับผม
มันมี4 เมนูนะครับเนี่ย ไม่ถึงประมาณ10 นาทีก็ได้กินแล้วครับ4 เมนูนี่ อาจจะไม่ถึงก็ได้นะ <coughs> ขอโทษนะครับมีเสียงหน่อย โอ้โหเนี่ยได้แล้ว อันนี้ไม่ใช่คนละยำนะ
คนไม่ใช่ครับ เพราะว่าเขาสั่งยำเดียว
ยำเดียวนะครับ อ๋อโอเคครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับ เติมเข้าไปหน่อย อันนี้หัวปลี
ปลี โอ้โห
กล่องเลยมัน เอามาเดี๋ยวดูวิธีใส่กล่องเลย เฮ้น้ำพริกเสร็จแล้วครับผมยำถั่วพู
ครับผม
ใส่กล่องอย่างเดียว
<coughs> หนู
เอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จคลิปนี้เลย อันนี้คงปลามาแม่หนึ่ง อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
โอ้
เสร็จแล้วครับผมต้มปลา
โอ้เร็วมากครับ
เร็วมากเร็วมาก
ไม่ถึง10 นาทีเร็วมาก4 เมนู โอ้ผมเข้าใจเลยครับคนเป็นกุ๊กเป็นครัวเนี่ย ถ้าใครไม่ชินเนี่ยคงจะไอจามเหมือนกับผมเมื่อกี้นะครับโอ้โหหลายเมนูเข้าไปมันเข้าดังเข้าปากครับมันไม่ไหวครับ
อันนี้ยังไม่มีนึ่งนะถ้ามีนึ่งนี่หนักนะ
กับข้าวแพงหน่อยก็อย่ามาตินะครับเพราะว่า สภาพบรรยากาศอยู่ในครัวนะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วทำอาหารอร่อยด้วยเนี่ยก็ ต้องเห็นใจนะครับ แล้ววัตถุดิบก็แพงนะครับไม่ใช่มาซื้อมาถูกๆนะครับเนี่ยแพงนะครับเนี่ยทอดกรอบๆกับแก้มอย่างดีเลยครับนี่
อันนี้ยำถั่วพูครับ
เบ็ดเสร็จครับ4 เมนูเท่าไหร่ครับเนี่ย เป็น
เมนูนี้
ตังค์เท่าไหร่ครับ
250 120 200
600ประมาณ
200
200โอ้เกือบพัน
ครับผม
โอเค
อันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วครับ
ครับ ต่อไปเราก็มาดูหน้าตาของ
รวดเร็ว
หมกปลาโจก
แน่น
นี้ 200นะครับ
เรียบร้อยครับผม
นี่ตรงท้องนะครับตรงท้องมันนะครับ
สุกแล้วครับผม สุกแล้วครับ
เนื้อส่วนท้องนะครับ
เสร็จปุ๊บก็จะมี
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับโรยซะหน่อย
ครับผม
ครับ เสิร์ฟเลยกล่องมาครับผม
กองครับกอง
ดู
อะไรมันจะง่ายได้ขนาดนี้ ลูกค้ามาเป็น 40-50 รายเนี่ยก็ทำไม่ถึง30 นาที
ก็อยู่ที่ลูกค้าจะสั่งเมนูยากเมนูน้อยก็ยืดเข้ามาใกล้ๆหน่อย เห็นไหมจะได้สวย
รับได้ทุกสถานการณ์ครับพี่ชายผมพูดว่าอย่างเงี้ย มาเลยสั่งเมนูอะไรมาเลย
อันนี้กล่องใหญ่
ครับ
กล่องโครงปลา
จะมีทัวร์เล็กทัวร์ใหญ่มา
เอาถุงไหมถุงมัน
ผมก็รับได้ใช่ไหมพี่
ถุงใส่ถุง ได้หมด
ทัวร์จีนทัวร์ฝรั่งได้หมด
ได้หมดได้หมด
โอเค
ได้หมดเลย
โอ้น่ากินมาก มากิน สั่งต้มยำตอนดึกๆจัก 3-4 ทุ่มนะมาสั่งดูบอลนั่งดูบอลนะกินกับเบียร์อร่อย <laughs> ต้มยำปลากดคังนะครับ สงสัยเมนูนี้เป็นเมนูแก้มเหล้าแน่นอนเลยนี่ ใช่ไหมครับ
หัว หัวดิ
มันหัวบ่
หัวบ่เป็นหัว
ขอโทษนะครับสำหรับคนที่ฟังภาษาอีสานไม่เข้าใจ
อะไรหัว
มันรั่วครับคำว่าหัวเนี่ยมันรั่วนะครับ
ไม่ต้องเอาไปหมดก็ได้ ไปแล้วที่หาที่แปดที่
สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณพี่ปอเด้อ
ครับ
ผมว่าจะเข้าห้องน้ำนะครับแต่ผมดันเผอิญมาเจอปลาที่พี่เขาสั่งมาโอ้โห ปลากดคังตัวนี้ไม่ใช่ตัวน้อยๆเด้อ ดูมือผมแม่ นะผมจะจับให้ดู โอ้โห ฝ่ามือผมนะครับ ยังใหญ่กว่าเลยครับปลายังใหญ่กว่าฝ่ามือผมครับดู ตัวใหญ่กว่าแขนผมอีกอะ โอ้โห นี่แขนผม
ร้านหนึ่ง
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ พี่ปอนะครับ ที่ให้ผมเข้าไปถ่ายอยู่ในครัวนะครับผมก็ โอ้ไม่ชินครับขอโทษนะครับที่มีเสียงไอเสียงอะไรหน่อยนะครับ
เลยในครัวแล้วก็ไม่ใช่ว่าขี้ร้ายหรอ
ขอฝากติดตามช่องอ้วนหนองแล้ง channel หน่อยเด้อ ครับผมก็จะพาไปให้ดูทั่วทีปนี่แหละครับ ครับ
อะไรคือถั่วที่
ที่ถั่วแดง
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามครับผมเนี่ยด้วยครับเด้อส่องหน่อยๆเด้ออ้วนหนองแล้ง
ถั่วแดง
channel นะครับขอบคุณครับ
ปักตะไคร้หรือสับตะไคร้
ครับ